สวัสดีครับผมนัท KiNG Street Food นะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าวัดจันทร์ประดิษฐารามนะครับตอนนี้ที่นี่มีงานนะครับน่าจะผมจำไม่ผิดน่าจะถึงวันที่เจ็ดนะครับถ้าใครว่างแล้วอยากมาเดินเล่นหาอะไรทานนะครับที่ใครอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะครับก็แวะมาทานกันได้นะครับตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าร้านนะครับสามใบกะเพราแซ่บนะครับเป็นกะเพราที่ราคาดีมากนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นเองถ้าดูอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่น่าสนใจนะครับ เมนูง่ายๆที่ทุกบ้านก็ทำกันกินกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นเมนูกะเพรานะครับเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับขั้นตอนการทำนะครับ แต่บอกได้เลยนะครับว่าร้านนี้ขายดีมากๆนะครับแล้วมาทุกปีเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อยู่ที่นี่เปิดกี่โมงครับ บ่ายสองโมงก็เริ่มผัดแล้วใช่ไหมครับ เปิดถึงกี่โมงครับ แล้วงานนี้มีถึงวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่เจ็ดนะครับถ้าใครยังมาก็ยังทันนะครับตอนนี้ วันที่เท่าไหร่นะ วันที่สี่
ซื้อซื้อซื้อเก่าแล้วมาให้กินจนแบบว่าไม่ต้อง กะเพราหมูสามค่ะ ป๋าแหวนมา ตักใส่กับพี่
รีบกันหน่อยครับ
สามห่อนะคะ ใส่ไข่ด้วยนะคะ
พี่น้องๆ
ถือว่าหนูพาครอบครัวไปกินข้าว กินไม่ถึงสองวันเลยหรือเปล่านะ พาไปบางแสน คาเฟ่อะ ข้าว ซื้อรถบ้าง เออจำไปละจำไปละอีแหวนกูเนี่ย
บาทบาทนะครับตามกระแสเสียงมากันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวหอมแกงก็ไม่กิน สามสิบบาท
ร้อย
นี่เขาก็สบายเลย ไหนสีดำก็มีแหกตาดูดิ
แล้วคนมุงมากๆเลยครับ วันหนึ่งผมว่าต้องมีพันห่อขึ้นไปนะครับ อ่าเนี่ยลองดูนะครับ อันนี้ผมคิดไปเองนะครับว่าน่าจะเป็นวันวันละพันห่อถ้าใครสนใจก็แวะมาชิมดูได้นะครับ มี หมูหวานนะครับ ที่ขายดีๆเลยครับ มีหมูหวานกะเพรานะครับ แล้วก็มีกะเพราหน่อไม้นะครับ แล้วก็มีกะเพราเครื่องในไก่นะครับ อ่า แล้วก็มีไข่ยางมะตูมแล้วมีไข่ดาวนะครับ ก็คือตั้งแต่ผมมานี่ก็ตักไม่หยุดนะครับ ตักตลอดเวลานะครับ อ่าเนี่ยครับ
เอาสองห่อนะคะ เอาไข่ไหมคะพี่
ขายดีมากๆครับ ถ้าใครหาร้านไม่เจอนะครับ หรือว่าอยากจะรู้ว่าร้านนี้อยู่ไหนนะครับ ขายตอนไหนนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ
ครับ
สองศูนย์เจ็ด
ครับ
หกแปดห้าเจ็ดค่ะ
โอเค ขออีกรอบนะครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
หกแปดห้าเจ็ด
หกแปดห้าเจ็ด นะครับ โอเค ถ้าใครหาไม่เจอหรือว่าอยากรู้ว่าพี่เขาไปขายที่ไหนนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ โอเคครับ